สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จ องค์ขาวงาช้าง มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นพระที่ เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะ หาดูหาชมยากที่เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดมีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอกก็ลอง นำมาโชว์กันบ้างนะครับ อย่างองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหานี้ได้มานานแล้วนะครับองค์เนี้ย นานแล้ว 13-14 ปีแล้วนะครับ แต่ว่า เก็บไว้นะครับ พอทำ YouTube ก็นำออกมา โชว์ให้เพื่อนๆได้ดู ตามความชอบของตัวเองนะครับ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ทำ YouTube เพื่อที่จะโฆษณาขายพระตัวเองนะเพื่อนๆ ด้วยความเคารพนะครับทำ YouTube ด้วยความชอบ นะครับชอบสะสมเพราะ พ่อใหญ่มหาเองก็ มีงานประจำเป็นอาจารย์สอนหนังสือนะครับ สอนด้านจิตวิทยาปรัชญาการศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดี มีความ ชอบทางด้านของเก่าๆอยู่แล้วนะครับ คือ พอ มาศึกษาพระสมเด็จ ที่ผ่านการพิสูจน์ตามแบบฉบับมาตรฐานของพ่อใหญ่มหาเองนะครับ60 กว่าองค์ พระเกจิอาจารย์ก็30 กว่าองค์รวม100 กว่าองค์นะครับที่มีในกลุ่มของตัวเองนะครับ จนช่วง work from home เต็มอัตราศึกในปี 64 นะครับ 2 ปีที่แล้วอ่ะ ปี 64 นี่ก็ปี 66 เนาะ พ่อใหญ่มหาก็ได้ดู YouTube ของท่านอาจารย์ ณัฐพลเกษาครนะครับท่านอาจารย์โจ๊กนะครับ เกิดแรงบันดาลใจที่จะนำพระสมเด็จที่ตัวเองมีออกมา โชว์เพื่อนๆบ้างในปลายปี 64 ก็เนี่ยก็ทำ YouTube นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของ ช่องมหาส่องพระบ้านนะเพื่อนๆ จึงนำพระสมเด็จแล้วพระสมเด็จของพระมหาก็ เจาะพระพิสูจน์พระหักพระสแกนพระหาค่ามวลสารนี่ก็ทำมาหมดทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งขมิ้นเนี่ย หลายท่านก็ยอมรับบ้างไม่ยอมรับบ้างแต่ก็เป็นหนทางในการพิสูจน์นะเพื่อนๆ เป็นหนทางในการตรัสรู้ธรรมเราก็พิสูจน์ สำนักไหนว่าดีเราก็ไปศึกษา เก็บข้อมูลข่าวสารแยกแยะวิเคราะห์แล้วก็มาสรุปเป็นของตัวเองเพื่อนๆ พระมหาทำแบบนั้นนะครับอย่างองค์นี้ ขาวงาช้างนะเพื่อนๆเนี่ย ดู ฐานสิงสิครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นขาสิงสวยงามไหมครับ คมขวานเลยนะเนี่ย ลักษณะ ฐานหมอนรองสิงก็เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยตรงนี้เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่ด้านในนี่เนื้อนี่จะม้วนเข้าไปด้านในนะครับ เราดูภาพรวมภาพลักษณ์ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบใกล้ๆ แล้วก็นี่ครับ ด้านข้าง ปริออกแตกออกเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยธรรมชาติมากเลยนะ ดูสีท่านนะครับ ด้านข้างก็ไม่เป็นโคมสันนะท่านก็จะมนทื่อๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ร่องรอยการปริออกเพื่อนๆดูสิครับนี่การปริ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราไม่ทิ้งนะครับ เราเก็บเนี่ยเห็นปริออก คือ เห็นไหมครับถ้าดูเล่นแสงเนี่ยก็จะเป็นรอยปูไต เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราไม่ทิ้งนะเพื่อนๆเราไม่ทิ้งเราสังเกตนะอย่างนี้จุดตำหนิ อย่างเงี้ยเราพอที่จะเอามาเป็น เครื่องพิสูจน์หาพระแท้ได้เห็นไหมครับด้านข้าง ให้เพื่อนได้ดูภาพรวมเต็มองค์อย่างนี้ทีนี้เรามาดูแบบ ด้านในเรามาดูด้านในกันแบบใกล้ๆนะ เท่าที่เราจะหาได้นะเพื่อนๆ พระแท้นี่ก็ แท้ที่องค์พระนะครับ แท้ที่องค์พระไม่ใช่ว่า ใครถือพระแล้วจะแท้นะ เศรษฐีคนมียศมีตำแหน่งถือพระแล้วแท้ไม่ใช่นะเพื่อนๆมีเงินแล้วใช่ว่าจะได้พระแท้ครอบครองนะ ตาสีตาสายายมียายมาอย่างพวกเราเนี่ย ถือพระสมเด็จเนี่ยถือพระแท้ก็มีนะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับพ่อใหญ่มหาชอบดูตรงนี้ด้านในแขนพระเนี่ยท่านจะม้วนเข้าไปด้านในเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็น ไม่ใช่เป็นยางลักนะ ไม่ใช่เป็น ลักดำแต่เป็นเหมือนลักษณะเป็นสนิม น้ำหรือสนิมเหล็กที่เกิดขึ้นจากองค์ประกอบ ปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห ท่านซึมออกมา ท่านซึมออกมานะครับ แล้วก็ คล้ายกับ ยางโมกป่าน้ำว่านลักน้ำว่านเพื่อนๆติดในองค์พระนะครับ นี่เราดูหน้าเนี่ยเป็นวงรีเหมือนไข่เลยนะเหมือนรูปไข่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดือด้านในซุ้มระฆัง เดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยคราบน้ำว่านยังติดอยู่ เนื้อนี่มันวาวเลยนะเพื่อนๆเนี่ยรอยแตกรอยปรีออก เพื่อนๆดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ ดูซุ้มระฆังเนี่ยเขาม้วนเข้าไปด้านในอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ซุ้มระฆัง คือแต่ละจุดเนี่ยท่านม้วนไปแบบธรรมชาติไม่เหมือน จงใจที่จะให้เกิดขึ้นนะท่านเกิดขึ้นเอง เนี่ยเพื่อนๆถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทาก้อนผงพุทธคุณเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นก้อนผงพุทธคุณในองค์พระเนี่ยนี่คือเม็ดเทา เม็ดหยกเม็ดเขียวแดงๆดำๆในองค์พระนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูพื้นพระนะครับ ฉ่ำเลยทีเดียวด้านในนะครับ เนี่ยคล้ายกับเม็ดหยกให้เห็นเลยนะครับคือเขียวขึ้นมา ตรงลักน้ำเกี้ยงลักดำตรงนี้นะครับ น้ำว่านที่คุมปกคลุมอยู่ พระแท้นี่ยังไงก็แท้นะเพื่อนๆ คือจะอยู่ในมือใครใครจะมาพูดยังไงถ้าท่านแท้นะ ถ้าคนมองออกก็คือแท้นะ เนี่ยเพื่อนๆดู เรือพระนี่เป็นคลื่นเลยนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยนะ ปลายพระบาทนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเม็ดหยก มักจะเจอในองค์พระสมเด็จนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เป็นคราบ ฉ่ำเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ความงามของท่านนะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูด้านในนะครับ ดูด้านในซุ้มระฆังนี่ก็จะม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับเนื้อพระเห็นไหมครับ ม้วนเข้าไปด้านในเลย ดูการแตกนะครับ แตกลายงานะขาวลายงา ขาวงาช้างนะเพื่อนๆนี่ ถ้าเราเห็นงาช้างเนี่ยเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองเสิร์ชหูดูงาช้างนะ สีด้านอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ อย่างนี้นะครับ ขาวงาช้างอย่างนี้เลยนะครับ งดงามจริงๆนะเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ย จับไม่อยากวางเพราะยังมาหาเห็นแล้วไม่วางนะอย่างเงี้ย จึงได้เก็บสะสมนะ การปริออกการแตกออกเพื่อนๆนี่คือด้านหลังนะครับ พื้นด้านหลัง พื้นด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูนะครับในความงามของท่าน งาช้าง เนี่ยการปริออกการแตกออกของท่านนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ งดงาม ดูรอยร้าวด้านข้างนะครับ ปริออกแตกออก แบบเป็นธรรมชาติ เรายังเห็นเม็ดพระธาตุอยู่นะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุ เนี่ยดูเนื้อด้านในสิเพื่อนๆคล้ายกับเม็ดหยกนะ เนี่ยคล้ายกับเม็ดหยก คล้ายกับเม็ดหยกนะเพื่อนๆแบบ สวยงามมากนะครับเนี่ย คล้ายกับเม็ดหยกอยู่ด้านใน หลุม คราบแคลไซต์นะเพื่อนๆ เนี่ยคราบแคลไซต์เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ย แคลไซต์อนาโคไนเห็นชัดเนี่ยนะ เม็ดหยก เรามาดูด้านข้างกันนะ เราดูทุกจุดนะเพื่อนๆดูทุกจุด ดูหลังแล้วจ่ายตังค์นะองค์นี้ เห็นไหมครับเนี่ยคือ เราจะเห็นชัดนะครับ เม็ดหยกเม็ดดำเม็ดแดง เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุ นี่คือเม็ดแดงเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะเพื่อนๆ ความงามของพระนะครับ รอยปริรอยแตก ชัดเจนนะครับองค์นี้ นี่คือเม็ดแดงนะเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ